ขึ้นไปดูเร็ว เปลวฟ้า
ทำให้ราชบุตรสิงหราชราเชนต้องวิ่งตามเสียงไปดู เอาเฮ้
จะหนีไปไหนองค์หญิงมานี่แล้ว
เปลวฟ้า มันระเบิด นี่มึงหนีกองค่าย กลับมาทำเรื่องภาษีแบบนี้กับน้องกู ไอ้ชาติชั่ว คนอย่างมึงทั้งสองเอาไว้ไม่ได้ ทหาร จับมันไปกักขังเอาไว้ กูเสร็จศึกกลับมาเมื่อไหร่กูจะตัดหัวมันไป
พระทัยเย็นๆก่อนพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เจ้าพี่
ยามศึกสงครามเช่นนี้แล้ว ทหารทุกคนมีค่า จะประหารคุณทหารตอนนี้สมควรแล้วหรือพระเจ้าค่ะ
มัชชะ ทำแบบนี้ จะเอาไว้อีกเหรอ หรือว่าการกลับมา ของมัตตเบิด ท่านรู้เห็นเป็นใจด้วย
หาไม่ได้พระเจ้าค่ะพระองค์
ถ้าอย่างนั้น ก็จงทำตามที่เราบอก และไม่ต้องออกความคิดเห็นกับเรื่องนี้ เปลวฟ้า
เจ้าพี่เป็นเช่นไรบ้างเพคะ
พี่ต้องขอโทษด้วย ที่ขาดการดูแลเจ้าอย่างใกล้ชิด พี่มีภารกิจหน้าที่ พี่จำเป็น จะต้องออกไปแก้แค้น ไอ้พวกคนชั่วคนเลวก่อน พี่สัญญาเสร็จศึกครั้งนี้กลับมาเมื่อไหร่ พี่จะกลับมาดูแลน้องพี่ ด้วยตัวของพี่เอง
ไม่เป็นไรเลยเพคะเจ้าพี่หม่อมฉันเปลวฟ้าเข้าใจดีขอแค่เจ้าพี่ปลอดภัยกลับมาหม่อมฉันก็ดีใจแล้วเพคะ
เจ้าเข้าพักก่อนเจ็ดราตรีเท่านั้นพี่จะกลับมาหาเจ้าเชิญน้อง
ระวังพระองค์ด้วยนะเพคะ
ส่วนพวกมึงที่เหลือทั้งหมด ไปเกณฑ์ทหารมาให้พร้อมสับ สิบปีแก้แค้นยังไม่สาย ไอ้มนทยาไอ้สุขยี มันทำกูเจ็บ วันนี้มันต้องเจ็บกูร้อยเท่า ยกกองทัพเข้าเหยียบผู้กามตัดหัวมนทยาและสุขยีมาให้กูให้ได้
เราได้กล่าวพระเจ้าค่ะ
มึงทำกูเจ็บ ต้องเจ็บให้เรียบเอามีด ไปเสียบ เข้าใส่ ไอ้คนระยำ ทำได้ เงาหัวต้องหายไม่เห็น จะจับมาเชือดให้เหลือสาดตัดหัวให้ขาด กระเด็นไป
ทำให้พระองค์ท่านสิงหราชราเชนผิดหวังครับ
พี่ ท่าทางไม่ดีนะ ปล่อยไว้เป็นเช่นนี้นะพี่ข้าสองคนนี่ตายจริงๆเนี่ย
ไม่ได้การแล้วเว้ย ยังไงสักการศึกครั้งนี้ทำยังไงก็ได้ให้พระองค์ท่านแพ้ทัพกลับมาไม่เช่นนั้นแล้วก็ น้องกูตายแน่
อ้าว เฮ้ พาท่านผู้ชมย้อนกลับมาทางด้านมัง